ยางธรรมชาติเกือบ 85% ของทั่วโลก ผลิตโดยเกษตรกรรายย่อย เกษตรกรรายย่อยมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศผู้ผลิตยาง โดยทั่วไปแล้วห่วงโซ่อุปทานของยางธรรมชาติ มักมีรูปแบบดั้งเดิม และมีลักษณะเป็นสายโซ่ยาว ซึ่งมีผู้ดำเนินการหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้อง ห่วงโซ่ที่ยาวนี้ทำให้อุปทานยางธรรมชาติไม่มีประสิทธิภาพ และลดผลกำไรที่เกษตรกรรายย่อยได้รับจากยาง เกษตรกรได้รับราคายางที่ต่ำกว่าเมื่ออยู่ในห่วงโซ่อุปทาน ราคายางที่ต่ำที่เกษตรกรได้รับนั้นทำให้มีแรงจูงใจในการผลิตยางคุณภาพดีน้อยลง เกษตรกรไม่ทราบถึงความแตกต่างของราคาระหว่างยางคุณภาพดีกับยางคุณภาพต่ำ และมีความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานยางคุณภาพดีเพียงเล็กน้อย ตามมาตรฐานแห่งชาติของชาวอินโดนีเซีย คุณภาพของยางธรรมชาติจะพิจารณาจากปริมาณสิ่งแปลกปลอมที่มีอยู่ ความหนาของแผ่นยาง การใช้สารตกตะกอน และปริมาณของยางแห้ง แผ่นยางคุณภาพดีจะบาง มีสารปนเปื้อนน้อย มีปริมาณยางแห้งสูง และใช้กรดอินทรีย์ เช่น กรดฟอร์มิก ในการทำให้จับตัวเป็นก้อน ดังนั้นเกษตรกรจึงจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการแปรรูป จัดเก็บ และจำหน่ายยาง เพื่อให้แน่ใจว่าตนจะได้รับราคายางที่ดีที่สุด โดยพิจารณาจากคุณภาพของยาง เกษตรกรจะต้องกำหนดและรู้ปริมาณของยางแห้ง รวมถึงคุณภาพของยางในรูปแบบสุดท้าย เพื่อกำหนดปริมาณยางแห้ง ให้วัดและบันทึกน้ำหนักเดิมของตัวอย่างยาง จากนั้นจึงทำการบดตัวอย่างยางเพื่อกำจัดน้ำและสิ่งปนเปื้อน ตัวอย่างที่บดแล้วจะผ่านการทำให้แห้งและวัดน้ำหนักและบันทึก ปริมาณยางแห้งนั้นได้มาจากการหาน้ำหนักของตัวยางที่ร้อน ด้วยน้ำหนักเดิมแล้วคูณ 100% หาราคายางธรรมชาติต่อกิโลกรัมต่อวัน แล้วคูณด้วยค่าปริมาณยางแห้ง ซึ่งจะทำให้ได้ราคายางขายต่อกิโลกรัม หลังการกรีดยาง จะมีการรวบรวมน้ำยางไว้ในถ้วย และจะจับตัวเป็นก้อน กระบวนการนี้เรียกว่าการจับตัวตามธรรมชาติ และได้รับความช่วยเหลือจากจุลินทรีย์ เวลาระหว่างการกรีดและการจับตัวจะแตกต่างกันไป โดยอยู่ระหว่าง 8-48 ชั่วโมง น้ำยางที่จับตัวเป็นก้อนจะเรียกว่ายางก้อนถ้วย ยางธรรมชาติจะมาในรูปแบบต่างๆ โดยอาจอยู่ในรูปแบบของยางก้อนถ้วย ยางก้อนหนา ยางแผ่นหนา หรือแผ่นบาง ยางก้อนถ้วยเป็นน้ำยางที่จับตัวเป็นก้อนโดยใช้สารตกตะกอน ยางก้อนหนาคือยางก้อนถ้วยที่จัดเรียงตัวในตะกร้าหรือถัง และอัดแน่นโดยการเทน้ำยางที่ผสมกับสารตกตะกอนลงไป ยางแผ่นหนาคือการรวบรวมน้ำยางจากแปลงปลูกและผสมให้เข้ากันกับสารตกตะกอนในอ่าง เมื่อก่อตัวและแข็งตัวแล้วจะนำออกจากอ่าง ยางแผ่นบางจะเกิดขึ้นเมื่อยางแผ่นหนาถูกนำไปรีด โดยใช้ลูกกลิ้งที่มีหรือไม่มีร่องที่มีลวดลาย หากนำแผ่นยางบางนั้นไปทำให้แห้งในโรงรมควัน เราจะได้ยางแผ่นรมควัน ชนิดของสารตกตะกอนที่ใช้จะเป็นตัวกำหนดคุณภาพของยาง โดยทั่วไปแล้ว เกษตรกรจะใช้กรดซัลฟิวริก สารส้ม และปุ๋ยเป็นสารจับตัวของน้ำยางข้น เราไม่แนะนำให้ใช้สิ่งดังกล่าวมานี้ เพราะจะลดคุณภาพของยาง สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และก่อให้เกิดปัญหาด้านความปลอดภัยแก่เกษตรกร ดีรับเป็นสารตกตะกอนน้ำยางข้นที่แนะนำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นสารอินทรีย์ไม่เป็นอันตรายและช่วยเพิ่มปริมาณยางแห้งได้ นอกจากนี้กระบวนการจัดเก็บยังส่งผลต่อคุณภาพยางด้วย การเก็บยางในบ่อหรือแช่ในน้ำจะทำให้คุณภาพและปริมาณยางแห้งลดลง เมื่อเก็บเกี่ยวยางก้อนถ้วย ต้องระบายน้ำและขจัดสิ่งปนเปื้อนออกจากถ้วยน้ำยางให้มากที่สุด แนะนำให้เก็บยางในที่แห้งและห้ามโดนแสงแดดโดยตรง สำหรับเกษตรกรที่ผลิตยางก้อนถ้วย ควรเก็บยางไว้บนชั้นวางเพื่อระบายน้ำออกก่อนจำหน่าย ยางก้อนถ้วยควรแบ่งกลุ่มตามเวลาที่เก็บรวบรวมจากสวนยาง โดยให้ก้อนยางที่เก็บก่อนหน้าอยู่ด้านบน และก้อนที่รวบรวมใหม่วางไว้ที่ด้านล่าง ยิ่งเก็บยางไว้นานเท่าใด ปริมาณยางแห้งก็จะยิ่งสูงขึ้น ในระหว่างกระบวนการจับตัวเป็นก้อน ยางต้องสะอาดอยู่เสมอ สิ่งที่แปลกปลอมในยางจะเรียกว่าสิ่งปนเปื้อน สิ่งปนเปื้อนเหล่านี้ผสมเข้ากับยางทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ สิ่งปนเปื้อนแบ่งออกเป็น3ประเภท สิ่งปนเปื้อนเล็กน้อย เช่นใบไม้ เปลือกต้นไม้ และแมลง สิ่งปนเปื้อนหนัก เช่นด้าย เชือก ชิ้นส่วนพลาสติกจากกระสอบ ดิน โคลน และทราย สิ่งปนเปื้อนจากยางวอลคาไนซ์ เช่น ยางใช้แล้ว รองเท้าแตะ และโฟมยาง หากมีสิ่งปนเปื้อนเข้าไปในยาง คุณภาพยางจะได้รับผลกระทบ และอาจนำไปสู่การระเบิดของล้อยางระหว่างการใช้งาน และส่งผลร้ายแรงตามมาได้ ความหนาของแผ่นยางส่งผลต่อคุณภาพของยาง ยิ่งแผ่นยางบางเท่าใด คุณภาพก็ยิ่งสูงขึ้น เนื่องจากมีโอกาสน้อยที่จะมีสิ่งปนเปื้อนในยาง แผ่นยางยิ่งบาง ราคายิ่งสูงขึ้น เพราะตรวจจับสิ่งปนเปื้อนได้ง่าย คุณภาพ 1 แผ่น 3 มิลลิเมตร แผ่นพื้นน้อยกว่า 50 มิลลิเมตร และถ้วยยางก้อนน้อยกว่า 50 มิลลิเมตร คุณภาพ 2 แผ่น 5 มิลลิเมตร แผ่นพื้นระหว่าง 50-100 มิลลิเมตร และถ้วยยางระหว่าง 50-100 มิลลิเมตร ตารางต่อไปนี้แสดงคุณภาพของยางตามความหนา ราคาที่เกษตรกรได้รับในการจำหน่ายยางจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของยางที่ผลิตได้ ดังนั้นเกษตรกรจึงต้องนำแนวปฏิบัติที่ดีมาใช้ตั้งแต่การกรีดยางไปจนถึงการแปรรูปและการจัดเก็บยาง เพื่อให้มั่นใจว่าได้ราคายางที่ดีที่สุด